ครับ โอเคครับ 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 โอเคจะโอเคไปถึงไหนก็วันนี้นะครับ เราจะมาเล่นกิจกรรมใหม่นะครับ ก็รีวิวกิจกรรมใหม่กันแล้วครับ ไม่เชิงมาเล่นหรอก ก็เพชรก็ไม่เยอะ กิจกรรมใหม่ก็คือ Rockstar โลกซาตาน เตรียมรับไอเทมแห่งโลกวิญญาณ มาช้าแต่มานะ พุ่นดิ เมื่อเราเข้ามาในเกมครับ ก็ มันก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ คือเหมือนกันกับชุด ชุดลิง หัวหัวลิงนะครับ ที่ให้หมุนแบบนี้ครับ คือรายละเอียดกิจกรรมก็จะเอ่อระยะเวลากิจกรรม สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ถึง สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกสาม เที่ยงคืน เลือกหมุนตามจำนวนครั้งเพื่อหาของรางวัล โดยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม รูปแบบ การหมุนแบบพิเศษจะเพิ่มโอกาสได้รับของรางวัลใหญ่ เมื่อหมุนครบจำนวนที่กำหนดจะสามารถรับของรางวัลพิเศษได้ ไอเทมทั้งหมดที่ได้รับจะถูกส่งเข้าห้องแต่งตัว อ๋อ ก็คือเรา คือหมุนได้ปุ๊บ เราจะไม่ต้องออกเกมเข้าใหม่ครับ คือมันจะส่งเข้าห้องแต่งตัวให้เลยครับ หากพบปัญหาหรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติมกรุณาติดต่อฝ่ายบริการ โอเคครับ นี่นะครับ ประวัติก็ยังไม่เคยเล่นนะครับ เพชรก็มีแค่ สามร้อย เพชรนะครับ เอ่อ สุ่ม สิบ ครั้งใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งครั้งใช้ ยี่สิบ อ่า งั้นเราลอง ลองแบบพิเศษหนึ่งครั้งดู นี่แหละครับเพิ่มเรท ไม่ได้แตกต่างอะไรเลย เดี๋ยวผมจะลอง หนึ่งร้อยแปดสิบ เลยนะครับ เดี๋ยวลอง ลอง ยี่สิบ ครั้งดูนะครับว่ากับ ห้าสิบ ห้าสิบ เออ หนึ่งครั้ง เอามันก็ได้เท่ากันนะครับ เออ ยี่สิบ เพชรกับ ห้าสิบ เพชรก็เท่ากันนะ คือถ้าทุกคนจะสุ่มผมแนะนำ สิบ ครั้งนะครับ นี่นะ สิบ ครั้งเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดู สอง เกลือ สาม สี่ ห้า อุ้ย ได้ผ้าปิดปากมาครับทุกคน หก เจ็ด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ต้องมาละ แปด เก้า นี่นิดเดียวครับทุกคน ครั้งสุดท้าย สิบ โอเคครับ เราได้ผ้าปิดปากมันทุกคน เพชรเหลือห้าสิบงั้น งั้นเราก็สุ่มพิเศษหนึ่งครั้งดูครับ ก็นั่นแหละครับสามร้อยเพชรนะครับถ้าใครจะไปเล่นนะก็ดูเอานะครับ ก็นี่นะครับของรางวัลที่เราได้นะก็จะมี คูปองคูปองแลกเปลี่ยนปืนนะครับอันนี้ใช้ห้าสิบเพชรนะครับ อันนี้ใช้หนึ่งร้อยแปดสิบเพชรจะได้ นี่นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเพชรจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้บัตรบัตรฟ้าห้าเลยนะครับแล้วก็ ตู้ปืนสามอันกล่อง เดดอายแล้วก็ผ้าปิดปากครับ อันนี้ก็เป็น สุ่มตู้ปืนอีกครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูของรางวัลที่ได้นะครับ ก็นี่ครับเราไป นี่ครับผ้าปิดปากที่เราได้ครับ นี่ก็เป็นรหัสไก่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราลองไปสุ่มไปสุ่มเอ่อไปสุ่ม ไปสุ่มตู้ปืนดูครับทุกคน ครั้งดูสิจะได้ไหมเอ้า ครั้งแรกได้เลยทุกคน คืออีทุกคนครั้งแรกได้เลย เกินเบอร์เกิน เบอร์จัดเบอร์จัด เอ้า ครั้งแรกเราได้เลยนะครับทุกคนโอ้รหัสไก่ก็ประมาณนี้นะครับรหัสไก่นะครับถ้าใครอยากได้ skin ปืนดีๆก็รหัสไก่นะครับแนะนำนะครับ อ๋อเดี๋ยวผมจะแสดงในล็อบบี้เลยครับ เหลืออะไรเนี่ย บัตร งั้นเราก็สุ่มนี่ครับ โอเคเราสุ่มอันนี้ให้มันครบๆไปดิให้มันหมดหมดไป อ๋อ อ๋อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง โอเค โอเค เดี๋ยวผม เดี๋ยวเรามาลุ้น skin ปืนเนี่ยนี่ Dead Eye ที่เราได้มาหนึ่งกล่อง โอเค เอ เค นะครับ เปิดเปิดเปิดอันนี้ออกไปก่อนนะทุกคน เราเลือกอันไหนดีโอเคสกายเขียวแล้วกันห้ากล่องจัดไป ไม่ได้อะไรเลย ฟาร์มัสกล่องแรก โอเคสี่กล่องเปิดสวยไม่ได้อะไรเลย ซองไม่ได้ครับ เอ เค ขาว เอ เค ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน คือ กิจกรรมใหม่ก็ ก็ถ้าใครจะเล่นก็ ก็มันก็แอบเกินนิดๆนะครับนี่ขนาดรหัสไก่นะครับเนี่ยขนาดรหัสไก่ยังออกยากเลย สามร้อยเพชรผมก็ไม่ได้อะไรนะครับ ก็ได้เท่าที่เห็นเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืม กดไลค์นะครับ ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมจะได้แบบทำคลิปใหม่ๆนะครับ ทำคลิป คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ ก็ขอให้ทุกคนติดตามรอดูได้นะครับ ผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ถึงจะไม่มีคนดูก็ตามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ <coughs> ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
Oh no, no. Can't breathe in toxic skies. Pollute me with your lies. Yeah, I thought that I'd die. Whoa, whoa. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not fine. Still trapped in my mind. The date been in my mind for days. Wish I could get away. You know it isn't safe for me to be in this headspace. Drunk and I miss you unless I'm just drunk. Told me to swim, then you watched as I sunk. I can't forgive you, no, I'm not that dumb. Paranoid, I gotta run. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not fine. Still trapped in my mind. Once upon a time I used to hold you close. Now the only thing I'm holding is a broken soul. Knock me down and I'm still falling like some dominoes. Oh no, I'm trapped, I can't get out, no. Back to the basics, you crazy as hell, and I can't bring myself to say I wish you well. Tryna be tough in a world that's ablaze. You told me that you would stay. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not fine. Still trapped in my mind. Singing why, oh why you lie, you lie. Every time, every time I die a little inside. I'm like bye, baby, baby, bye, bye. Gotta move on with my Life, well, at least I'm gonna try. Don't you hear me in the night? Cause I'm probably home crying. Don't you know that I'm still trapped in my mind? I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright. Feel trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive. So I guess I'm not fine, still trapped in my mind. Can't breathe in toxic skies. Pollute me with your lies. Yeah, I thought that I'd die. No.